ครับการตลาดนะครับทุกท่านนักเครือข่ายนะครับฟังผมให้ดี ไม่มีบริษัทไหนใดๆในโลกที่ให้โครงการข้าวดีแจกฟรีแบบออเลิฟอีกแล้ว วันนี้ผู้ป่วยเบาหวานทั่วประเทศไทยเรามีมูลนิธิที่ช่วยผู้ป่วยเบาหวานในทั่วประเทศเขากินดีเขาบอกต่อเกิดการซื้อซ้ำสินค้าแบบนี้น่าทำหรือไม่น่าทำครับ นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือความสุดยอดของธุรกิจเราและเรายังมีการต่อยอดนวัตกรรมไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง และที่สำคัญครับทุกท่าน วันนี้นะครับผมเป็นนักธุรกิจเครือข่ายที่บอกว่าวันนี้ผมมีความเชี่ยวชาญนะเพราะผมเรียนรู้ผมศึกษานะครับและผมมุ่งมั่นกับมันมาวันนี้การันตีว่าผมศึกษามาแล้วที่บริษัทออเลิฟนะฮะเป็นแผนการจ่ายที่เยอะที่สุดในประเทศไทยตบมือพระท่านประธานบุญเรืองอีกครั้งหนึ่งฮะ เพราะฉะนั้นนะครับธุรกิจแบบนี้มันจะไม่รวยได้อย่างไรมันจะไม่สำเร็จได้อย่างไรเพียงแค่ทุกท่านอย่าหยุดมันแค่นั้นเองโอเคไหมครับทุกท่านครับ ตบมือดังๆด้วยครับทุกท่านนะ คราวนี้นะทุกท่านครับ วันนี้นะครับ สนามเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะทำไมออเลิฟมาที่นี่นะครับผมเล่าให้ฟังทีมเชียงรายยูไนเต็ดเป็นทีมในหัวใจผมทีมเชียงรายยูไนเต็ดผมเห็นตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรเล็กๆมานะปัจจุบันถึงยังไม่ใช่เบอร์หนึ่งแต่เขาพยายามไต่เต้าขึ้นมาแล้วเขาฝึกฝนตัวเองมาตลอด เปรียบเหมือนกับบริษัทออเลิฟของเราครับวันนี้นะครับสินค้าตอบโจทย์อะไรดีทุกสิ่งทุกอย่างครับวันนี้ผมมั่นใจครับว่าตัวผมเองและท่านประธานบุญเรืองรวมถึงทุกท่านครับเราจะพาบริษัทออเลิฟก้าวสู่อันดับหนึ่งในประเทศไทยให้ได้ภายใน3ปีครับทุกท่านครับตบมือดังๆเลยฮะนะฮะ เพราะฉะนั้นทุกท่านไม่ต้องห่วงครับการก้าวไปของธุรกิจเครือข่ายยิ่งผมรวยมากขึ้นเท่าไหร่ไม่ได้หมายความว่าผมจะรวยคนเดียวผมต้องช่วยให้ทุกท่านรวยด้วยดีหรือไม่ดีฮะ นี่คือความสุดยอดซึ่งปีหน้านะครับท่านจะเห็นระบบของเรานะครับที่จะทำต่อเนื่องต่อเนื่องเพื่อพัฒนาทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับนอกจากบริษัทออเลิฟที่ผมประกาศแล้วว่าผมจะพาทุกท่านและพาบริษัทออเลิฟให้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยให้ได้นะครับร่วมกับท่านประธานด้วยนะฮะผมจะประกาศเป้าหมายของผมณวันนี้ด้วยบนเวทีทุกท่านรับทราบ ผมทราบนะแต่ผมไม่เอ่ยชื่อท่านคนที่ร่ำรวยในธุรกิจเครือข่ายวันนี้จะมีกี่หมื่นกี่พันล้านก็ไม่รู้ครับนะฮะแต่ภายใน5ปีครับผมจะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยให้ได้ครับทุกท่านครับตบมือดังๆให้ผมด้วยครับ นะฮะเพราะฉะนั้นนะทุกท่านครับปีหน้าเจอกันที่ความสำเร็จ11ปีของออเลิฟครับผมครับขอบคุณคร
ตบัมือ
บ
อ้าว
ให้กับสุดยอด GM ด้วยค่ะนะคะ
ขอดังๆ
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เชิญ upline ด้วยนะคะ อาจารย์อุ้ยคะ นะคะ นะคะ โอเคนะคะ นี่คือสุดยอดนะคะ ผู้นำของเรานะคะ ตำแหน่ง GM นะคะ ตำแหน่งสูงสุด ปรบมือดังให้กับตำแหน่ง GM ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตรงด้านนู้นเลยนะคะ ด้านขวาค่ะ ด้านขวานะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่คือตำแหน่งสูงสุดของเรานะคะ ค่ะ และในช่วงต่อไปนะคะ หลังจากนี้นะคะเราจะมอบนะคะเป็นใบประกาศนียบัตรนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่ง SC นะคะ ตำแหน่ง SC เป็นตำแหน่งที่บอกในเรื่องของสาขานะคะของ All Love ซึ่งเป็นโมบายสาขาย่อยนะคะที่บริการนะคะเคลื่อนที่บริการได้ทุกๆที่เลยนะคะ ก็จะได้